สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามโมบาระเซอร์กิตนะครับที่ชิบะนะครับ มาดูการแข่ง drift รอบคัดเลือกของ ดี วัน จี พี นะครับ คือเป็นลีกที่รอบคัดเลือกที่ต่ำที่สุดของลีก ดี วัน นะครับ คือเป็นการสะสมแต้มเพื่อที่จะขึ้นไปสู่ลีกสูงสุดขึ้นไปอีกนะครับผม เดี๋ยววันนี้ยังไงมาดูกันรับรอง
ครับคนที่มาแข่งรายการนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางด้านของวัยรุ่นนะครับ แล้วก็ทางด้านของดาวรุ่งในวงการดริฟต์ญี่ปุ่นนะครับผมเป็นการแข่งที่ไม่กำหนดว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับผมแข่งรวมกันได้เลยนะครับผมก็มีรถเข้าร่วมการแข่งขันประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คันได้นะครับผม โอ้โห เยอะจริงๆ
ครับแล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงพักนะครับ ก็รถทุกคันก็จะมาจอดอยู่ที่พิทหมดนะครับ เดี๋ยวไปเดินดูรถด้วยกันครับวันนี้รถเยอะจริงๆ
ครับและครั้งนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตระกูลของซิลเบียนะครับก็จะเป็นทางด้าน เอส หนึ่งห้า นะครับซะส่วนใหญ่นะครับ
T シャツがいろんなデザインが着てたやつですね。ね、そうですね。
นี่ก็เป็นรถของทางด้านดาวรุ่งที่น่าจับตามองอีกคนนะครับ ไมค์ เรซซิ่ง
乗ってるからやめとこうかってやめて。いや、ほんま、あれさ、ちょっとこう、になってるだけでそうしてくれないんですよ。いいやん、そんなんって。はい。
นี่ก็เป็น เอส หนึ่งห้า นะครับผมของสาวน้อยนักดริฟคาสกิมิชินะซังนะครับผมโอ้โหเจ้าหญิงแห่งวงการดริฟญี่ปุ่น
ちょっとスポーティーになってて、え、これは何なんですか？あ、一緒か。あ、ちょっと、あ、ちょっと違う。えー、間なんですね。到着済みです。え、これはだってディーワンカーのそのままじゃないんですか？え、ディーワンカーはあれはもっとダクトがなくてろくじゅうご。あ、そうなんですね。ディーワンカーが細いですね。あ、なるほど。なるほどね。そういうことなので、えーと、何びっくりした。何、何、え、どうした？こんにちは。小野です。今、ディマックスの商品いろいろ来てます。で、これも今日販売中なんですか？
นี่ก็เป็น เอส หนึ่งห้า อีกคันนะครับของทางด้านนากามุระไดสเกะซังนะครับผมซึ่งเป็นนักดริฟ ดี วัน จี พี Light นะครับผม
皆さんも普通ですからね。いいですよね。
และนี่ก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เอส เอ็กซ์ นะครับ Wide Body นะครับจากวิสทีเลียนะครับผมอู่ของฟูจิโนะฮิเดยุกิซังนะครับผมและนี่ก็เป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับจากค่าย Lead Racing นะครับของทีม Mad Face นะครับผมขับโดยโฮชิอาสกิคุงนะครับผมอายุแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นนะครับโอ้โหสุดยอดมากต่อไปก็จะเป็น battle กันแล้วนะครับผมมาตามดูกันรับรองมันแน่นอน ครับก็ได้ผู้ชนะเลิศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ActArt Spot Media นะครับ ผมจะนำเรื่องราวของรถแต่งรถแข่งรถซิ่งนะครับ ทั้งในและนอกสนามแข่งนะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับผม ส่งตรงแน่นอนครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ありがとうございました。